สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ระดับชั้นป .5 พบกับครูปูนะคะ ในเรื่องของการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ การจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบ เราจะทำงานบ้านจะต้องมีลำดับขั้นตอนนิดนึงนะคะ ซึ่งสามารถมอบหมายงานติดตามผลหรือควบคุมการตรวจสอบต่างๆได้นะคะ แล้วก็ทำให้งานมีผลงานที่มีคุณภาพ ช่วยประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีการจัดการอย่างไร กระบวนการทำงานนะคะ กระบวนการทำงาน การจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ อันแรกเลย เราจะต้องวางแผนการทำงานบ้านนะคะ เป็นการกำหนดงานที่จะทำนะคะ แล้วก็กำหนดเป้าหมายงานที่จะทำด้วยว่ามีอะไรบ้าง วิธีการทำงาน วัสดุอุปกรณ์ เวลาที่ใช้ในการทำงาน แล้วก็ผู้รับผิดชอบในแต่ละงานนะคะ แล้วมาข้อ 2 การทำงานบ้านตามแผนที่วางไว้ ก็คือทำตามแผนในข้อที่ 1 ใช่ไหมคะ เป็นการทำงานบ้านตามแผนที่กำหนดนะคะ จะช่วยลดความสับสนความผิดพลาดต่างๆในการทำงานได้นะคะ และสุดท้ายก็คือข้อ 3 การประเมินผลการทำงานนะคะ เป็นการตรวจสอบว่างานที่ทำนั้นมีข้อบกพร่องหรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องนะคะ ก็ต้องรีบทำการแก้ไขนะคะ มาดูในส่วนของตัวอย่างการทำงานบ้านนะคะเช่น เราวางแผนการกวาดพื้น เมื่อเราวางแผนการกวาดพื้น เราก็ต้องกำหนดสิคะว่าเป้าหมายในการกวาดพื้นนั้นเพื่ออะไรนะคะ ก็เพื่อให้พื้นนั้นสะอาด มีวิธีการทำงานอย่างไรนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการกวาดพื้นมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในการกวาดพื้นใช้เวลากี่นาทีนะคะ ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่ แล้วก็กำหนดผู้รับผิดชอบด้วย ต่อมากวาดพื้นตามแผนที่วางไว้นะคะ เราวางแผนไว้ตามข้อที่ 1 แล้ว เราก็ทำให้ครบทุกขั้นตอน สุดท้ายก็คือการประเมินผลการทำงาน ก็คือประเมินผลการกวาดพื้นสิคะว่ากวาดพื้นได้สะอาดไหมนะคะ ถ้าบริเวณไหนยังไม่สะอาดเราก็ต้องกวาดใหม่แก้ไขนะคะ ส่วนแผนการทำงานบ้านที่ดีนั้นจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ เรามาดูกันทีละข้อเลย ข้อแรกนะคะ เรียงลำดับความสำคัญของงานว่างานใดสำคัญเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็งานใดเป็นงานสำคัญรองลงมานะคะ 2. ระบุวันเวลาและกิจกรรมในแผนงานอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้ที่มาอ่านนั้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจตรงกัน 3. นะคะ ระบุผู้รับผิดชอบในแต่ละงาน โดยเราจะเลือกให้เหมาะสมกับวัย ความสามารถ ความสนใจ หรือเวลาว่างของผู้รับผิดชอบงานนั้นๆ ข้อ 4 นั้นนะคะ เราจะต้องจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับงาน โดยงานที่ใช้แรงงานมาก แล้วก็ใช้เวลาในการทำงานนั้นมากนะคะ เช่นการพรวนดิน ตัดหญ้า ตักน้ำ ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่นะคะ เราควรทำในตอนเช้า หรือเราจะทำในวันหยุด ส่วนงานที่ใช้แรงงานน้อยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่มาก เช่นการปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะคะ เราควรจะทำทุกวันนะคะ เพราะว่าใช้เวลาการทำงานนั้นไม่มาก ส่วนข้อ 5 นะคะ เราจะต้องจัดสรรเวลาว่างนะคะของครอบครัวเรานั้นนะคะร่วมกันนะคะ หลังจากทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวนะคะ มีเวลาพูดคุยกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นดูทีวี ออกกำลังกาย รับประทานอาหารเย็นร่วมกันนะคะ สังคมสมัยนี้นักเรียนสังเกตไหมคะว่า เราเป็นสังคมก้มหน้า ซึ่งครอบครัวไม่ค่อยจะได้คุยกันเท่าไหร่นะคะ บางบ้านนะคะก็จะหยิบโทรศัพท์คนละเครื่องนะคะ แล้วก็ก้มหน้าเครื่องใครเครื่องมันนะคะ แต่ถ้าการจัดสรรเวลาว่างร่วมกันนะคะ เราก็จะได้พูดคุยถึงปัญหานะคะว่านักเรียนไปโรงเรียนเป็นยังไงนะคะ มีปัญหาอะไรไหมนะคะ เราก็จะได้มาคุยกันกับครอบครัวได้ด้วย ข้อที่ 6 นะคะ แผนงานที่กำหนดไว้ต้องปรับปรุงหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ตามความเหมาะสม ส่วนข้อที่ 7 นั้นนะคะ แผนงานที่กำหนดไว้ทุกคนต้องปฏิบัติได้นะคะ และในส่วนของแผนการทำงานบ้านในวันหยุด 1 วันนะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เช่น เวลานะคะ เราก็จะทำเป็นช่องนะคะ งานบ้าน ผู้รับผิดชอบ ใครบ้างล่ะ ก็สมาชิกในครอบครัวเราก็ใส่มานะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกากวาดบ้านถูบ้าน ผู้รับผิดชอบคือใครนะคะ อาจจะเป็นพ่อ อาจจะเป็นแม่ หรืออาจจะเป็นลูกสาวอะไรแบบนี้ ลูกชายแบบนี้ก็ได้นะคะ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาซักผ้า ตากผ้า ผู้รับผิดชอบอาจจะเป็นบุคคลคนเดียว หรืออาจจะช่วยกันก็ได้ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาประกอบอาหารจัดโต๊ะอาหารนะคะ ก็จะเป็นคุณแม่ลูกสาวนะคะ 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีเก็บโต๊ะอาหารล้างจานนะคะ ระบุผู้รับผิดชอบนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อกับลูกชาย หรือคุณแม่กับลูกสาวก็ได้ 13 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกานะคะ ล้างรถ ตัดหญ้าที่สนามนะคะ ก็ พ่อ ทำแล้วก็ลูกๆช่วยกันทำก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ แผนการทำงานบ้านที่ช่วยกันทำนะคะ เราก็ระบุผู้รับผิดชอบ เรามาดูทักษะการจัดการนะคะ ทักษะการจัดการหมายถึง ความพยายามของบุคคลที่จะจัดระบบงานในการทำงานเป็นรายบุคคล แล้วก็จัดเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ เพื่อให้งานนั้นสำเร็จตามเป้าหมาย ทักษะการจัดการงานบ้าน จึงเป็นการทำงานบ้านด้วยตนเองเพียงคนเดียว หรืออาจจะทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวก็ได้นะคะ เราทำงานอย่างเป็นระบบประณีตและมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เรารู้จักใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงาน เช่น ไฟฟ้า น้ำ กระดาษ อย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย โดยเรานำความรู้การจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ และการเขียนแผนการทำงานบ้านมาประยุกต์ใช้ในการทำงานนะคะของแต่ละงานได้ด้วยนะคะ ในส่วนของการจัดห้องครัวนะคะ การจัดห้องครัวนี้ จะ ใช้การจัดห้องครัวแต่ละแบบนะคะ เรามาดูสิคะว่าในส่วนของห้องครัวที่เป็นห้องในการเตรียมอาหารประกอบอาหาร จัดวางและเก็บสิ่งของเครื่องใช้ในครัวต่างๆนะคะ บางบ้านก็อาจจะมีโต๊ะอาหารอยู่ในห้องครัวด้วยนะคะ การจัด วางสิ่งของเครื่องใช้ในห้องครัวนะคะ เราจะต้องจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ช่วยให้การเดินเข้าเดินออกนั้นสะดวก มีความคล่องตัวในการทำงาน ดูแล รักษาและทำความสะอาดได้ง่าย เราจะมีแนวทางในการจัดห้องครัวยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ การจัดห้องครัวนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของแสงสว่างนะคะ แสงสว่างในห้องครัวต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอด้วยนะคะ ระบบถ่ายเทอากาศนะคะ ห้องครัวควรจะโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างหลายๆบาน เพื่อเปิดรับ แสงนะคะ แสงแดด แสงธรรมชาติเลย แล้วก็ในห้องครัวควรมีถังขยะสำหรับใส่เศษอาหารแห้ง อาหารสด และมีปลั๊กไฟเพื่อใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น ตู้เย็น กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า เตาไมโครเวฟ หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ในส่วนของข้อควรคำนึงในการจัดห้องครัว มาดูการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในห้องครัวนะคะ เรามาดูสัญลักษณ์ก่อนนะคะ สัญลักษณ์แรกนะคะ จุดแดงๆนี้นะคะ ก็จะวางตู้เย็น หมายเลข1นะคะ โต๊ะเตรียมอาหารสด หมายเลข2นะคะ อ่างล้าง หมายเลข3 เตาปรุงอาหาร หมายเลข4 โต๊ะจัดและตกแต่งอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูสิคะว่าการจัดห้องครัว 4 แบบนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยจัดแบบชิดผนังด้านเดียวหรือแบบเส้นตรงนะคะ นิยมใช้กับห้องครัวที่มีเนื้อที่จำกัดนะคะ แบบเส้นตรงแบบนี้ อันนี้ก็คือจุดแดงๆแทนด้วยตู้เย็น แล้วก็หมายเลข1 โต๊ะเตรียมอาหาร หมายเลข2 อ่างล้าง หมายเลข3 เตาปรุงอาหาร และก็หมายเลข4 โต๊ะจัดและตกแต่งอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ การจัดแบบชิดผนังสองด้าน หรือตัว L นะคะ ใช้กับห้องครัวที่มีลักษณะแคบและยาวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ 3. การจัดแบบชิดผนัง3ด้าน หรือแบบตัว U นะคะ ตัว U เหมาะสำหรับห้องครัวที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่านะคะ ลักษณะนี้เป็นรูปตัว U และ 4 ค่ะ การจัดแบบเส้นขนานนะคะ เส้นขนาน ใช้สำหรับห้องครัวที่มีประตูอยู่ตรงข้ามกัน 2 ประตูนะคะด้านนี้ 1 ประตู ด้านนี้ 1 ประตูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในห้องครัวค่ะ วันนี้นะคะไม่มีการบ้านให้นะคะ แต่จะบอกว่านักเรียนควรทำการบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้เสร็จนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ